ค่าใช้จ่ายนะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะ เรายังมีโบรชัวร์ให้คนที่ไปร่วมสนุกกันอีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนะคะด้านหลังนะคะรับโบรชัวร์ไปแล้วดูด้านหลังได้เลยนะคะว่าให้สะสมสแตมป์สะสมที่ไหนนะคะสะสมในแต่ละชั้นนะคะเราจะมีแผนที่ให้นะคะที่แต่ละชั้นเราก็จะมี ค่ะร่วมสมัครร่วมเล่นเกมกับเราได้เลยนะคะของรางวัลรออยู่มากมายค่ะฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่แล้วนะคะนอกจากนี้เนี่ยจะสังเกตได้ง่ายๆเลยว่าที่ UMD ของเรานะคะหรือว่า Union Mall ที่นี่เนี่ยเขามีกิจกรรมสังเกตได้เลยนะคะทุกร้านค้าเนี่ยเขาจะมีธงปักเอาไว้ให้คนได้ไปร่วมสนุกนะคะในส่วนของกิจกรรมลดเอามัน1000 กว่าร้านนั่นเองนะคะอยู่ที่ชั้น G นี้แล้วและใครที่อยากจะร่วมสนุกลงทะเบียนเพื่อที่จะไปร่วมแข่งขันทานอาหารจานยักษ์ฟรีกับ Union Mall นะคะสามารถที่จะไปลงทะเบียนกันได้แล้ววันนี้นั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้กิจกรรมสุดพิเศษของเราเลยค่ะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปจนถึงวันที่ 2 ตุลาคมนะคะพบกันที่ยูเนี่ยน มอลล์ได้เลยซึ่งตอนนี้เราก็มีกิจกรรมสุดพิเศษอยู่บริเวณชั้น G ของเรานะคะฟังเพลงชิลๆเพลินๆกันไปพร้อมกับพบกับสินค้าลดทั้งร้านค่ะลดกันทั้งห้างทุกโซนกันเลยทีเดียวนะคะกับกิจกรรมของ UMD ของเรานั่นเองนะคะในรอบนี้ค่ะพี่ๆขาเดินผ่านไปผ่านมาอย่าเพิ่งเลยผ่านไปเฉยๆนะคะรับโบรชัวร์จากสาวสวยหนุ่มหล่อของเราได้เลยเพื่อที่จะสะสมสแตมป์บริเวณด้านหลังโบรชัวร์นะคะแล้วก็รับของที่ระลึกเก๋ๆค่ะรวมไปถึง ที่ดอกกันอีกด้วยเราไม่ได้ให้คุณเฉพาะเพียงแค่กระเป๋าผ้าที่สาวๆหนุ่มๆถืออยู่กันนะคะเรายังมีส่วนของ lucky draw เพิ่มขึ้นอีกด้วยที่ให้คุณได้รางวัลเป็นส่วนลดต่างๆมากมายหรือว่าเป็นของสิทธิพิเศษต่างๆจากร้านค้าภายในห้างยูเนี่ยน มอลล์ของเราค่ะ
และนอกจากนี้แล้วนะคะดิฉันขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักครู่เดียวว่ากิจกรรมรอบแรกของเรานะคะจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่นาทีอึดใจนี้แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งรอบแรกค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการจะลงสมัครแข่งขันรับประทานอาหารจานยักษ์นะคะ
แข่งจานยักษ์ถูกต้องค่ะ
ซึ่งเรารับ 5 ทีมทีมละ 2 คนนะคะ
2 คนเท่านั้น ใครที่หิวอยู่นะคะรีบเลยกับกิจกรรมของเราในช่วงนี้อาหารจานยักษ์และบอกได้เลยนะคะว่ากับอาหารจานยักษ์ของเรานี้เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของแต่ละร้านภายในห้างยูเนี่ยน มอลล์ของเราด้วยเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าโอ้โหกำลังเล็งอยู่พอดีเลยอยากจะลองลิ้มรสรับประทานอาหารร้านนี้ดูวันนี้เราก็มีกิจกรรมพิเศษอีกด้วยฟรีกันไปเลยนะคะ5ทีมเท่านั้นทีมละ2คนค่ะนะคะจานใหญ่ยักษ์